มีอีกวงหนึ่งที่เป็นวงขวัญใจผม เอาเป็นขวัญใจแม่ผมด้วยนะฮะ
วงอะไรหรือ วงนั้นเขาชื่อวงอะไรบอกชื่อเขาด่วน
เป็นวงที่วัยรุ่นมากนะครับ
ใช่ครับ
ขับเคี่ยวกับบอดี้สแลมอยู่หลายปีนะครับ รู้จักวง Innocent ไหมฮะ
คุ้นๆนะ
นักร้องนำเขาหน้าตาดีมากนะครับ
เฮ้ยพูดอย่างนี้ทำตัวให้ถูกไว้ตาม
วันนี้เรามีโอกาสได้ เล่นดนตรีด้วยกันนะครับ ขออนุญาตเล่นเพลงของพี่สายชลหนึ่งเพลงนะครับ
โอเคครับเพลงนี้เป็นเพลงเมื่อปีพศ 2529 ตอนนั้นสแตมอายุเท่าไหร่ครับ
4 ขวบครับโอเคมีใครเกิดทันปี
4 ขวบ
29บ้างครับ ไม่มีใครทันนะครับ ไม่มีจริงแน่นอนนะ ทันละ ขอเสียงวัยรุ่นปี 29หน่อยแล้ว
ด้วยรัก อยากฝากไว้ ในหัวใจ ที่หมายมั่น ขอเพียงได้พบกัน สบตาให้วัน แค่นั้นพอ อยากจะจองตัวเธอเป็นของฉันคนเดียวเปล่าเปลี่ยวอยู่นานเท่าไหร เห็นเธอก็อยากเสิร์ฟใจขอโปรดฝากเอาไว้ดวงใจฉันให้เธอครอง มองอย่ามองคอย ขอวอนเมตตาสักหน่อย รู้ไหม ใครเฝ้าคอยส่งยิ้มให้หน่อย คอยชื่นใจ อาจจะมีไมตรีมารักกันดีกว่าจะพาสู่ความสุขสวย รักเธอก็สุขเธอห่วงแสนเจ็บหากเธอลวงดวงใจไปฉันคง ด้วยรัก อยากฝากไว้ ในหัวใจ ที่หมายมั่น ขอเพียงได้พบกัน สบตาให้วัน แค่นั้นพอ
วัยรุ่นทุกคนช่วย love you นะผมให้พี่สายชลหน่อยครับ เป็นเกียรติกับวงตระกูลของผมนะพี่
เป็นเกียรติกับวง The Palace ด้วยครับ
<laughs> ดีใจครับได้เล่นกับฮีโร่ในดวงใจของเราทุกคนนะครับ
ผมจะบอกให้นะ
ครับ
อัลบั้มที่ให้แม่สแตมไว้อะคือตอนนี้มีวางขายอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
ลืมบอกไป
ใครที่ชอบเพลงของพี่สายชลเมื่อกี้นะครับก็จริงๆทุกๆเพลงแหละมันจะเพราะพอๆกัน
นั่นอย่างนั้นเลยใช่
<laughs> ข้างนอกมีขายอยู่นะครับผม รายได้ทั้งหมดนะครับสมทบทุนให้กับครอบครัวของพี่สายชลทั้งหมดนะครับ
ถูกต้องครับ
ผมก็มีครับของผมก็มี
อ๋อมีไหมฮะ
ของผมก็มีครับอยู่ข้างหน้าเหมือนกันครับ
โอ้ยคาวะพี่
ใช่ครับ
รายได้ทบทุนสมทบทุนเลยที่ไหนนะครับ
ของผมสมทบทุนวัดหวานน้ำพุครับ
อ๋อ
ได้บุญครับได้บุญ
อันนี้ได้บุญอันนี้ก็ได้บุญอันนี้ก็ได้บุญลูกสาวสองคนนะครับ